การรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเกินไปมักไม่ได้เกิดจากความหิวแต่เกิดจากความอยากอาหารและการติดในรสชาติส่งผลให้เกิดการรับประทานแบบไม่เลือกทั้งอาหารที่มีแป้งและไขมันสูงซึ่งนี่คือสาเหตุหละที่นำไปสู่ปัญหาน้ำหนักเกินไปจนกระทั่งการเป็นโรคอ้วน ด้วยความเข้าใจในสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาเหล่านี้จึงเป็นที่มาของงานวิจัยทางเทคนิคที่ได้ค้นพบสารสกัดเอกสิทธิ์นวัตกรรมนําเข้าจากประเทศเกาหลีใตย้ยีตยสต์เอ็กซ์ตรักไฮโดรไลเซษที่ช่วยรูดสิกล็อกความอยากอาหารได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่รับประทานพร้อมด้วยสารสกัดที่เป็นสูตรเฉพาะ15ชนิดอาทิเช่นกรีนคอฟฟี่บีนเอ็กซ์ตรัโครเนียมซีทรัสไซนิสิสเอ็กซ์ตรั p แอป i พลไซเดอร์เก สัรกัดเจียวอุลางที่ทำหน้าที่บล็อกการดูดซึมแป้งและไขมันเข้าสู่ร่างกายพร้อมช่วยส่งเสริมการเผาผลาญและสลายไขมันส่วนเกินรูปร่างดีได้โดยไม่ต้องอดปิดซิปความอยากอาหารปิดซิปกระตุ้นการเผาผัานเต็มรูปแบบด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิปซิปยูแฟทซิปยูบอดี้